สวัสดีค่ะทุกๆคน มื้อนี้ฝนสิเอาเห็ดมาแพ็คนะคะ เห็ดที่ไปเก็บมานะคะ มาเบิ่งกันว่าสิได้หลายส่ำใดเด้อค่ะ แล้วก็ฝนสิเอาไอ้ให้เบิ่งเนาะ เอาเบิ่งใกล้ๆว่าเห็ดเนี่ย มันสะอาดอีหลีบ่ในแบบที่ฝนเฮ็ดนะ โอเคนะคะ นี่ เดี๋ยวคลิปให้ดูนะคะ ใกล้ๆค่ะ นี่นะคะทุกคน เรามาดูเห็ดกันใกล้ๆนะคะว่า นี่ เห็ดฝนสะอาดจริงไหม นี่ เห็นบ่ เนี่ยค่ะ ไม่มีหินดินทรายนะคะ นี่ เนี่ย สะอาดสะอ้าน เป็นตากินคือหยังนี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปแพ็คนำกัน โอ้ ดู น่ากินจัง โอเคนะคะทุกคน เห็นแล้วเนาะ เห็ดสะอาดสะอ้านเป็นตาแซ่บ นี่ก็อยู่หลังบ้านนะคะ วันนี้ก็จะมีความครึ้มๆนะคะ เห็ดของฝน ฝนจะใส่อันนี้ค่ะ ถุงซิปล็อก กะใบใหญ่เติบอยู่ด้วยค่ะ แต่ไม่ถึงกับขั้นใหญ่นะคะ มันสิมีไซส์ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ ปกติฝนสิเก็บเป็นกินเจ้าของสิใส่ประมาณนี้ค่ะ แต่พอดีถุงซิปล็อกฝนหมด ฝนก็เลยเอาถุงใหญ่นิดนึงค่ะ กับพอดีแกงอิ่มครอบครัว เอ้า ถ้าเป็นฝนก็หม้อใหญ่นะ ถ้าถุงขนาดนี้นะ มันก็ โอ้ แมงหวี่ แกะถุงไว้ก่อนค่ะ แกะถุงไว้ก่อน อันนี้หากะอาบน้ำแล้วนะทุกคน อันนี้ไม่ใช่แบบตัดผมใหม่ทรงผมหรือว่าอะไรใหม่ อันนี้อันเป็นแนวอันอาบน้ำค่ะนะทุกคน ไอ้แนวอันมัดผมค่ะ แต่ว่าผมฝนมันยาว ผมมันยาวมันเก็บบ่เบิด มันก็เลยปล่อย ในตรงนี้มันหยดหยดจนแห้งเบิดละ ไม่ใช่ทรงผมใหม่นะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะ เพราะว่าคราวที่แล้วไอ้ฝนได้ประมาณ 3 ถุง แต่ว่าถุงอาจจะไม่ถึงกับแน่นๆ สาม หนึ่ง สอง สาม เป็นหก เจ็ด แปด เดี๋ยวเปิดสักแปดถุงดูนะคะ โอ้ ทุกคน มื้อนี้คือเป็นเวียนๆหัว นี่ ใส่ถุงมือ ใส่ข้างเดียวเนี่ยแหละ <laughs> เนี่ยค่ะ เห็ดสวยอีหลีเด้อทุกคน รุ่นนี้อร่อยมาก ใกล้ๆ มันก็จะมีบ้างที่แบบดำ แต่ก็ดำไม่เยอะค่ะ ประมาณนี้ <laughs> ดำ อันนั้นนี่จะเป็นแบบน้ำบ่ทันได้เดือดดีค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้น่าเกลียดเนาะ ก็สิประมาณนี้ล่ะ นี่ นี่เฮาลวกแบบว่า โอ้ย พุ้นนะ เฮาลวกไว้เฮ็ดกินเนาะ สิแกงก็ได้ทุกคน สิแกง จะแกง จะต้ม จะผัด ทำอะไรได้หมด เอาไปชุบแป้งทอดก็ได้ เพราะว่าเขาแน่นๆ นะคะ เขาแน่นมาก ก็จะประมาณนี้ จะไม่ใส่เยอะ ประมาณนี้ นี่ กดรีดแบบนี้มันจะแบบว่าให้อากาศมันออก แล้วก็บางครั้งไอ้เพิ่นก็จะมีแบบว่าไอ้ใส่แบบถุงซิปล็อกนะทุกคน ไม่ใช่ซิปล็อก ไอ้เครื่องซีลนะทุกคน แต่อันนี้เพิ่นแพ็คแบบนี้ก่อน แล้วเพิ่นก็เอาไปใส่ไอ้ถุงเครื่องซีลอีกรอบค่ะ เพราะว่าไอ้ถ้าเพิ่นไอ้ใส่ซีลเลยอ่ะ มันน้ำในเห็ดนะคะ มันออกค่ะ มันลำบาก เวลาแพ็ค ผมก็เลยว่า ทำอย่างเงี้ยก่อน เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใด แล้วก็เราก็จะทำ เห็นไหม เป็นชิ้นใหญ่ๆ ค่ะ เวลาลวก อันนี้คือการลวกเก็บไว้ทำกินนะคะ เราต้องทำชิ้นใหญ่ๆ มันจะได้สวยงาม เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราเอามาละลายน้ำ เฮาก็ต้องมาละลายน้ำอีกแม่นบ่ ก่อนเฮาสิแกงค่ะทุกคน เฮาก็ต้องเอาออกมาละลายน้ำอยู่แล้วเนาะ อาจจะมีเนี่ย มีเศษบ้างนิดหน่อย หยิบออกได้ เอามาละลายน้ำแล้วก็มาตัดอีกรอบลงหม้อ เวลาเฮาสิแกง มันจะได้สวย ถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ดแบบว่าไอ้ เขาเรียกอะไร ผ่าจนแบบว่าทำความสะอาดแล้วผ่าเล็กๆ แล้วไปลวกเลย บางทีมันบ่เป็นตากินนะทุกคน มันน้อยโพดนะ ชิ้นมันน้อยค่ะ เฮาเฮ็ดแบบนี้ดีกว่า มันสวยงาม มันดูน่ากิน อันนี้คือแบบว่า ตามไอ้แบบของฝนดอกว่า แล้วแต่สะดวกไผสะดวกมันเนาะ อันนี้คือวิธีของฝนนะคะ ที่สำคัญนะคะ เห็ดเมืองนอกกับเห็ดต่างประเทศกับสิบ่คือกันเด้บัดนี้ เห็ดทางเฮาผัดมีไอ้ดินเนาะ ดินแบบว่าดินเหนียวพร้อมเด้บัดนี้ ดินเหนียว แต่อันนี้อาจจะแบบดินเขามันเอาทำความสะอาดง่ายหั้นนะ ก็เลยโชคดีไป ก็เลยใช้วิธีที่ฝนเฮ็ดเนี่ยได้ แต่ว่าแบบบ้านเฮาก็ต้องอีกแบบนึงนะทุกคน ก็ต้องแบบขูดดีๆ แล้วก็บางทีเราต้องใช้ผ้าเปียก ถ้าสมมติว่าไปเก็บต้นเห็ด ฝนตกเนาะ มันก็สิมีความสกปรกกว่านี้ค่ะ เราอาจจะใช้ผ้าอย่างเงี้ย เช็ดดอกเห็ดไปด้วยค่ะ เช็ดไปด้วย ก่อนที่สิเอาไปลวกค่ะนะ แล้วก็มันมีปีหนึ่งที่ทุกคน แล้วมีเห็ดอีกชนิดหนึ่งเขาเรียกเห็ดแชงกี้เมน หรือว่าเห็ดถั่วฝรั่งที่เป็นดอกสีขาว เป็นดอกสีขาวเหมือนร่มอ่ะ เห็ดอันนี้เฮาเก็บมาเนี่ย เฮาเก็บมาเฮาก็ต้องฟ้าวเฮ็ดทันที โอ้ ทุกคนสวย <laughs> เฮาต้องฟ้าวเฮ็ดเพิ่นแม่นบ่เฮ็ด โอ้ นี่ไง จะดำอย่างนี้นะคะ พูดถึงเห็ดถั่วนะคะ เราเก็บมาก็ต้องรีบทำ เพราะว่าถ้าไม่รีบเขาจะกลายเป็นหมึกนะคะ เขาจะกลายเป็นน้ำหมึกค่ะ เขาสีดำ เห็ดแชงกี้เมน เป็น อันนั้นก็อร่อยเหมือนเห็ดฟาง อันนั้นก็แซ่บพี่น้อง แซ่บ คือเห็ดฟาง ต้องรีบทำ เวลาเก็บเห็ดมันด้วย ถ้าเกิดมีหลายชนิด เฮาสิเก็บแยกนะทุกคน ถ้าสมมติว่าเห็ดถั่วออก เห็ดผึ้งหวานออก ออกพร้อมๆ กันแล้วเฮาไปเก็บเนี่ย เราจะต้องแยกถุงนะคะ เพราะว่าเห็ดถั่วเขาสิมีความ เขาสะอาด เขาสีขาวเนี่ย เวลาเอามา เวลาเก็บมา เฮาสิตัดทำความสะอาดตรงนั้นเลย คือเขี่ยดิน เขี่ยสิ่งสกปรกออกให้ได้เยอะที่สุดค่ะ แล้วก็ใส่ถุงแยก เพราะว่าซั่นไอ้เห็ดอันอื่นมันสิไปปน ทำความสะอาดยากได้บัดนี้ คือแยกออกเลย แล้วก็เช็ดทำความสะอาด หยิบขึ้นมานี่ เก็บขึ้นมานี่ ตัดทำความสะอาดให้ได้มากที่สุดค่ะ แล้วก็ส่วน แล้วก็มีมื้อหนึ่งเนาะ เพิ่นเมื่อย เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดได้หลายหลาย ทั้งเห็ดแชงกี้เมน ทั้งเห็ดผึ้งหวาน ทั้งเห็ดไก่ ทั้ง โอ้ย สารพัด มีปีหนึ่งนะ เพิ่นได้หลายโพด หลายโพดโพ เพิ่นเฮ็ดบ่ทันแน่ๆ สิบ่ได้นอนแน่ๆ แล้วช่วงนั้นเฮ็ดงานพร้อมเนาะ เพิ่นก็เลยเอาเห็ดแชงกี้เมนนะทุกคนไปแช่น้ำเกลือ ตอนแรกเรื่องของเรื่องคือแบบว่า เดี๋ยวแช่น้ำเกลือไว้ก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิลวกก่อนหั้นนะ ตีน้ำเกลือไว้หั้นนะ เพราะว่าตอนนั้นเก็บมาจากเขาผุดขึ้นมาจากกองทรายค่ะ ผุดขึ้นมาเป็นแบบหลายๆ ดอกจุ่มๆ ขึ้นมาแล้วในดินทราย กองทราย ทรายเต็มเลย ด้วยความที่ฝนก็คิดว่า เอ๊ะ เอาไปดีบ่น้อ ย้านนะ เฮาเอามาเฮ็ดกินแล้วมันสิแบบหย่ำทรายสากๆ หั้นนะ ฝนก็เลยเอามา ก็เลยแบบขูดๆ ปัดๆ ทรายออก มันก็ยังมีหลายอยู่ ฝนก็เลยเอาไปแช่น้ำเกลือวินหั้นนะ แช่น้ำเกลือเป็นก่อน กะว่าตัดขาเห็ดผึ้งขาลายอยู่ กะว่าเฮ็ดขาลายเสร็จแล้วสิไปเอาอันเห็ดแชงกี้เมนอันเนี้ยมาลวกต่อ แล้วด้วยความที่ทำดึก ลืม ลืม <laughs> เพราะว่าอย่างที่บอกเห็ดแชงกี้เมนก็เป็นอีกเห็ดหนึ่งที่แบบต้องฟ้าวเฮ็ด ถ้าบ่เฮ็ดก็คือกลายเป็นหมึก แต่ว่าข้อดีของการลืมของฝนฮู้บ่พี่น้อง ฝนแช่น้ำเกลือเว้นนะ เขาบ่ดำ เขากลายเป็นว่าเขาบ่ดำ ก็เลยแบบโชคดีเลย ผมก็เอามาลวก มาต้ม เช้ามาผมก็ต้ม ทุกคนไม่รู้ว่าเป็นเพราะเกลือหรือเปล่าที่ช่วย ที่แช่ไว้ บ่มีหิน บ่มีดิน บ่มีทรายนะ ลงไปอยู่ข้างล่างหมดเลย ทำความสะอาดนะ โชคดีมาก อันนี้เคล็ดลับใครจะเอาไปทำก็ได้นะ เป็นการ เขาเรียกอะไร เป็นอุบัติเหตุ เป็นการลืมที่แบบทำให้เราได้เทคนิคใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะ เออ นั่นแหละ ก็คือบ่ดำ ผมก็เลย ถ้าเก็บเห็ดแชงกี้เมียนมา ผมก็ล้างน้ำก่อนอันนี้ เพราะว่าเขาสีขาวเนาะ ก็สิล้างน้ำจักหน่อยจังซี้นะ ล้างน้ำ อันนั้นล้างน้ำทำความสะอาด แล้วก็แช่ไว้เลย แช่น้ำเกลือไว้ มื้อใหม่ผมจั่งไปลวกไปหยัง ใครไม่เชื่อก็ลองทำดูนะคะ โอ้ เพิ่นเก็บเห็ดหลาย เห็ดหลายมันก็ต้องมีวิธีเฮ็ดแหละเนาะ ต้องห่วงดอกเรื่องความสะอาดนะ บ่ได้แพ้เฮือนใดดอก <laughs> นี่ โอ้โห เนี่ยนะคะ พับอย่างนี้ นี้ แล้วก็รีด โอ้ยพี่น้อง ตื่นเช้ามาเนาะ มื้อที่ไปหาเห็ดน่ะเนาะ ตื่นเช้ามาเพิ่นเลยปวดค่ะ ปวดแขน ว่าเจ้าของเป็นหยัง เป็นหยังคือปวดแขน หรือว่าไปเดินชนอะไร เพิ่นว่ามัน แล้วแขนตรงนี้มันสิบวมๆค่ะ เอ๊ะ เจ้าของไปย่างชนอีหยังบ่ มันคิดนะ พออัน เอาไปเอามาเพิ่นละคิดพ้ออันเก็บเห็ดนี่ล่ะ หิ้วตะกร้ามันหนัก หนักคักหนักแน่ มันมีแต่ดอกอ้วนๆเนาะ เพิ่นว่าประมาณ ไซส์เห็ดที่เฮาจับประมาณนี้ เพิ่นว่าห้าดอกน่ะ ห้าหกดอกน่าจะประมาณกิโลนั่นน่ะทุกคน เพราะมันหนักอีหลี มันอ้วนเนาะ จนแขนบวม เจ็บ <laughs> อันนี้เราก็จะพักแขนเราก่อน แต่ว่าวัน มื้อใดอีกเนาะ วันพุธอีกบ่ วันพุธไปเก็บอีกบ่ฮึ วันพุธอาจจะไปเก็บอีกก็ได้ เดี๋ยวอ้อนๆพี่ไม้หน่อย กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะทุกคน ให้มันแบบมีกำลังใจ พอได้ขี้โม้ให้แกพาไปแน่ เห็นว่าก็ได้ ถ้าอยากเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ให้เบิ่ง โอ้ นี่ไงที่รัก <laughs> มีคนดู มีคนชอบ พอให้ได้มันโม้กับแกเนี่ย นี่ เดี๋ยวให้ดูนะ สรุปฝนได้กี่ถุง อันนี้ฝนจะเหลือไว้กินนะคะ อันนี้จะเหลือไว้กินหน่อยนึง ประมาณถ้วยหนึ่ง เอาดอกน้อยๆ เอาอันนี้ฝนจะเอามาไว้ใส่ตำแตง ตำบักหุ่งซี้นะ ตำเข้าไปอะ เหมือนตำมั่ว แซ่บดี นี่นะคะ มาดูกันนะคะว่ามันได้กี่ถุงนะคะ อยู่หลังบ้านคนเดียว เว้าอยู่แป๊ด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 ผู้เดียว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดถุงค่ะ เออ ใช่ไหม เออ เจ็ดถุงเห็นไหม ก็สิถุงประมาณนี้แหละ นี่ นี่แหละค่ะทุกคน เจ็ดถุงเนาะ ได้เจ็ดถุง กะเดี๋ยวฝนสิไปแพ็คซีลให้เบิ่งนะว่าเพิ่นแพ็คแบบใดนะ อันนี้คือฝนบอกไว้ก่อนนะ น้ำที่ฝนใช้ล้างเห็ดก็คือน้ำอยู่เฮือนค่ะ อยู่บ้านในสายยางนี่ค่ะ น้ำที่ alaska เย็นมากนะคะ เย็นยิ่งกว่าน้ำในตู้เย็นอีกนะคะ ก็คือเฮาลวกแล้วก็ลวก เขาเรียกว่าลวกน็อกน้ำเย็น ฝนไม่ต้องน็อกค่ะ เพราะว่าน้ำเย็นมาก เย็นยิ่งกว่าน้ำในตู้เย็นนะคะ แล้วก็ฝนก็สิใส่อันหม้อซึ้งเนี่ยเนาะ หม้อซึ้งล้างแล้วก็ใส่หม้อซึ้งเข้าตู้เย็น เว้นให้เขาสะเด็ดน้ำหลายๆหั้นนะ มื้อหนึ่งมันจะมาแพ็ค เออ อันนี้คือวิธีของฝนนะคะ แล้วก็เข้าแช่แข็งไว้กินนะคะ โอเคค่ะ ยังไงคลิปนี้ฝนคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปฝนแพ็คนะ ทำแบบนี้ก็เขียนชื่อเห็ดไว้นะคะว่า เห็ดผึ้งขาลาย 2022 ก็จะเขียน O LETE เนี่ย จริงๆ ต้องเขียนก่อนนะทุกคน ก่อนที่จะเอามาแพ็คอ่ะ ลืมเขียนก่อน มันจะได้เขียนง่ายๆ อ่ะ อันนี้จะเป็นถุงแพ็คซีลเก็บไว้นะคะทุกคน แล้วแต่เรานะคะ เราชอบความยาวแบบไหน อันนี้จะใส่กี่ถุงก็กะให้ถูกนะคะ ว่าจะใส่สามถุง สี่ถุง ก็แล้วแต่นะคะ นี่นะคะทุกคน นี่ผมก็จะเขียนชื่อกำกับไว้นะคะ เห็ดผึ้งขาลายปี 2022 Orange Bolete Mushroom ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ถุงแพ็ค เนี่ย อันนี้ก็ต้องเขียนเหมือนกันนะคะ แนะนำให้เขียนก่อนค่อยแพ็คนะคะ <laughs> มันจะได้ไม่ไอ้เนี่ย มันจะได้สะดวก โอเคนะคะ จริงๆ เก็บอย่างนี้ก็ได้นะทุกคน แต่ถ้าเราใส่ถุงอันเนี้ย มันจะเก็บได้นานนะคะ มันจะไม่ไอ้นี่ เขาเรียกอะไร freezer burn เนาะ น้ำแข็ง บางทีอาหารที่โดนน้ำแข็งเผาไหม้ มันไม่อร่อยอะนะ แต่จริงๆ เห็ดอะไม่มีปัญหานะ เห็ดไม่เหมือนพวกไก่พวกปลาอย่างเงี้ย จริงๆ เราก็ใส่ถุงอย่างเงี้ย เก็บไว้ได้เลยนะ แต่เราก็อยากให้เก็บนานๆนะนะ เพราะว่าที่นี่อากาศหนาวยาวนาน เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวประมาณนี้เนาะ นี่ทำเผื่อไว้เยอะๆ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ทุกคน ส่วนตัวผมชอบถุงแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย ชอบถุงแบบนี้ นี่ในนี้จะมีเห็ดเขียนไว้ เห็ดผึ้งขาลาย Orange Bird Bolete มันก็จะเขียนประมาณนี้ ใส่วันที่เรียบร้อย ในนี้ก็จะทำเหมือนกัน มีอยู่สามถุงนะคะ ปกติผมจะทำลักษณะนี้เพราะว่าเขาจะเป็นถุง เห็นไหมเนี่ย มีถุงแบบไอ้สุญญากาศแบบเนี้ย เราดูดให้ลมมันออก เสร็จแล้วพอเราจะกินเราก็กางออก แกะออกแล้วก็ดึงถุงออกมากิน แล้วเราก็แพ็คกลับคืนได้อย่างเงี้ย แบบนี้จะดีมากค่ะ ถ้าเกิดว่ามีนะคะ นี่ใช้แบบนี้ดี เนี่ยถุงแบบนี้ใส่ เราสามารถนำกลับมาใช้ได้อย่างเงี้ย นี่แหละค่ะ เป็นวิธีของฝนนะคะทุกคน นี่ หรือจะแพ็คเดี่ยว ถุงแยกๆ ถุงเดียวถุงเดียวไปเลยก็ได้ แต่อันเนี้ยฝนแค่รู้สึกขี้เกียจค่ะ ทำถุงรวมกันเลย <laughs> พอฝนจะกินฝนก็ตัดแล้วเอาออกแล้วค่อยเซียวกลับรอบ เซียวกลับไปใหม่อย่างเงี้ย เนี่ย อันนี้คือของปีนี้นะคะ ได้แล้วนี่ นี่คือของปีนี้ค่ะ โอเคนะคะ ยังไงคลิปนี้ฝนคงต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย